สวัสดีครับอยู่กับผมรักเฮฮานะครับ วันนี้จะพามาดู อ่า ทอด หัวปีไง ทอดหัวปีนะครับ ลองมาดูกันว่าทอดยังไง ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นะครับ อืมกลับกล้องมาละ ไหนอะใส่อะไรบ้างอะ
ใส่เครื่องปรุง
นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ
หัวปีที่สับแล้ว
อันเนี้ยคือหัวปีเหรอ
อืม
อันนี้คือพริกแกงเหรอพริกแกงกับอะไรเนี่ย
พริกแกง
เราไปดูกันครับ
แป้งคุกิ แป้งทอดกรอบ พริกแกง
นี่
รสรสดีน้ำปลา
อันนี้คือพริกแกงกับแป้ง แล้วมี
นี่ก็ใส่หมูบด
ใส่หมูบด
ไข่
อันนู้นกระหล่ำเอออันนู้นหัวปี ไม่ใช่กระหล่ำปีนะครับ หัวปี
หัวปีสับแล้ว
มาดูใกล้ๆที่หัวปี จับไปดูดิ
อืม
นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ เป็นหัวปีนะ หัวปีที่ว่าอยู่ตามอ่าต้นกล้วยนะครับ มา แล้วก็ทำไงต่อ มาดูกัน
แล้ว กระสุนสอง มึงให้กูโมโหอีกแล้วนะ
<laughs> อะไรอ่ะ ดูครับ มาดู มาดูไอ้ตัวเล็กมันเล่นของเล่น
มึงให้กูโมโหแล้วนะ
<laughs> สวัสดีครับยัง สวัสดีท่านผู้ชมอ่ะ
นี่ครับ
บอกเลยน้องพีจะพาไปดูอะไร
ผมมาต่อของเล่นนะครับ
ต่อของเล่น ไหนดูของเล่นดิ
ปืนเอง
อืม
กูได้ปืนเลย
ซื้อแต่ของเล่นมา ของกินไม่ซื้อ น้องพีนี่
อันนี้ลูกกระสุนที่ใส่
ไป เดี๋ยวเราไปดู อ่า เขาทำ อ่า เขาทอดหัวปีกันนะครับ ดู อันนี้เอาหัวปีใส่แล้วนะครับนี่ ใช่ไหม
อืม
เอาหัวปีใส่แล้ว แล้วก็คน คน คน คนให้เข้ากันเหรอ
อืม
คนให้เข้ากันนะครับ คล้ายๆยำเลยเนาะ คล้ายๆเขาเรียกยำหัวปีนะฮะ
อืม
อันนี้เป็น อ่า วิถีชาวบ้านนะครับ ทำกินแบบ วิถีชาวบ้าน
อ๋อต้องใส่
เนาะ เขาก็กินกันหลายคนเหมือนกัน แฮปปี้ แฮปปี้ นี่ แฮปปี้มาละ โอ
อย่าเรียกว่ากู้จะมาที่คอย
แฮปปี้ดิ
อีกแล้ว
แฮปปี้
โอ้ เล่นของเล่นก่อน
โอ้โห มา มาดูกันต่อเลยนะครับ
อืมลืมเด็ดใบมะกรูด
ต้องใส่ใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
อืม
เอ็งไม่ใส่ปะ
ลืมไปเด็ดอ่ะ
นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ท่าน อ่า ท่านผู้ชมครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็นี่ คล้ายๆกับ ยำปลากระป๋อง คล้ายๆยำปลากระป๋องครับ แต่นี่ใส่หมูสับใส่พริกแกงนะครับใส่แป้งแป้งเออเป็นแป้งแบบนี้นะครับนี่ แป้งแบบนี้ ซึ่งเขาก็ มา <laughs> ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่เราเราให้ดูว่าเป็นแป้งแบบนี้นะครับที่เอามาทำแบบนี้ นี่ แมวอีกแล้วแมวอีกแล้วไหนดูสิ โอ้โหแมวอีกแล้วไปดูกันต่อเลยครับ
น้องพี่เอก
ไปเด็ดใบมะกรูดมาละ ชมบรรยากาศแถวบ้านด้วยนะครับนี่บรรยากาศเริ่มออก ครึมๆนะครับ
ไปกรอกน้ำเลยไปกรอกน้ำให้ปู่เลยกินน้ำปู่อ่ะ
นี่นะบรรยากาศ จะออกครึมๆนะครับแถวบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เยอะๆนะครับ และ
มันเป็นใบมะกร
ฝากชมู
ดมันไม่ใช่ขนม
คลิปให้จบด้วยนะครับ
โอ้ย อาหาร
มาดูกันต่อแล้วก็คราวนี้ก็ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อความหอมไง เพื่อให้มันหอมหน่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นี่เราก็จะใส่ใบมะกรูดนี่ ใส่เยอะเหรอ
แค่ไหน หัวปีเรามันสองหัวไงไม่ได้ใส่เยอะ
หัวปีนี่เป็นหัวปีแบบอ่าเขาเรียกยังไงอะที่อยู่ ตรงต้นกล้วยนะครับผมก็เรียกไม่เป็นเนาะที่ที่มันอ่าจะออกลูกนะครับ เขาเรียกอะไรถ้าออกลูกสุดแล้วมันก็จะเป็นหัวปีแดงๆออกมานะครับ เราก็ค่อยไปหักหักมาหักมาสับสับสับล้างดีๆก่อนนะครับล้างยางออกก็สับสับสับ นะครับก็จะเหมือนพวกปลาเห็ดนะครับ ดูกันต่อเลยนะครับ เสร็จยังยังไม่ได้ตั้งกระทะเหรอ
ยังไม่ตั้ง
ตั้งกระทะเอานี่ใส่ไข่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
อืม
เอ้าไม่บอกให้จบ มีใส่ไข่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่
บอก
มีใส่ไข่ด้วยนะใส่ไข่สองฟองสามฟองเหรอ ใส่ไข่สามฟอง แฮปปี
บอก
้ เออโอ้
เหยียบคอหัก
เป็นแมวนะครับแมว <laughs> เรียกชื่อแมวนะครับแมวชื่อแฮปปี้ พันอ่าพันเปเซียนะครับ
แล้ว
พันเปเซียผสมไทย อ่าอันนี้ก็ตั้งกระทะ นะครับ
อืม ได้ลูก
ดูดิไปดูไอ้ลูกชายผมนะครับประกอบประกอบอะไร
กล่องของเล่น
ของเล่นคืออะไรของเล่นอะไรปืน
แต่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ปืน
ของเล่นครับด้วยดิ
ของเล่นครับ แต่ต้อง
ไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ประกอบปืน
ไหนโชว์ดิ
อันนี้ต้องต่อนะวะ
เอ้ยนี่ตัวต่อไงวะ ไปเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ นี่บรรยากาศก็เริ่มครึ้มๆ ใส่น้ำมันไปแล้วนี่ใส่น้ำมันนะครับน้ำมันพืชนะครับ
อืม อ๋อ อ้าว อืม เอ้ย
มาดูกันต่อเลย อันนี้รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ เราใส่น้ำมันไปประมาณนี้นะครับ
ทำไมล่ะเนี่ยเจ็บคออักเลยวะ อารมณ์ เปิด เปิดตู้เย็นไม่ได้
อะไรอะพ่อ
มากินน้ำเขาแล้วไม่บอกอ่ะ
พี่ปู่ใช้อะไรอ่ะ ปู่ใช้อะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ใช้กรอกนะ
เออปู่ใช้กรอกน้ำ โอ้
โอ้ไม่น่าซื้อขนมไอไอติมมาให้อะใช้แล้วก็ยาก
เออ
ประกอบไหนกันแน่วะเนี่ย ถามจริง
นี่เลยนะครับนี่เลย อ่ะเห็นหน้าชัดๆปั๊บ เออ
อุ๊
นี่เลยเราก็ทอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกองเชียร์กองเชียร์คือนี่นั่งเฝ้าเลย
นะ เอา เอาผิดเหรอ
อะไรอะพ่อ กินโยเกิร์ตไง
ติม
อ๋อ ไปดูกันต่อเลยนะครับ ปั๊บใส่แล้วนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่ะไหนเองลองเอาเองเองจับไว้เขาจะถ่ายรูปก่อน นี่เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับเป็นแผ่นๆเหมือน อ่านั้นนะครับอ๋อ มาดูกันต่อเลยนะครับนี่นะครับทอดอย่างนี้ เดี๋ยว แล้วก็เอามาใส่มาใส่อย่างนี้นะครับนี่มันก็จะออกเป็นสีแบบเหลืองๆอย่างนี้นะครับนี่ โอ้น่ากินมากกลิ่นหอมนะครับ กินเหมือนอ่าเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะปลาอะไรปลาแผ่นเหรอ อ่าสวัสดีครับ พอดีผมไปทำธุระมาเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับ อ่าว่าทำอ่าทอดยังไงครับ อ่าหัวปีทอดนะครับ นี่ มันก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลานานหน่อย อ่าเรามาดูกันต่อเลยนะครับพอดีไปทำธุระมาเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อเลยทอด อ่าหัวปีนะครับ
เอากดเลย
ไปดูกระปูการ์ตูนกระปูเลยลูกไป <coughs> อ่านี่นะครับเราก็ ทอด กันต่อเลยมันใช้เวลานานหน่อยนะครับ <coughs> แล้วนะครับใส่รอบที่สองที่สามแล้วนะครับ มาดูกันเนาะมันน่ากินแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องรักเฮฮา มาเองนะครับ แสดงว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วไง <laughs> มีใครไปแอบนั่งดูด้วย น่ะ
นี่
ข้างหลังวะ
อ่ะ หิววะชี
มีมีอะไรมาแอบนั่งดูด้วยน่ะ แอบนั่งออกกล้องเลยเลี้ยวแล้วแบบ
หิวขนมแล้วสิ
ทำไมอ่ะมาดูทำไมอ่ะ
หิวโอ๊ะ
อย่าอย่าโดนขากล้อง
แฮปปี้
แผลหายแล้วน่ะ อืมอืมดมตุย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  อย่าเดี๋ยวกล้องล้มไปแฮปปี้ไหม
แฮปปี้นี่มา
เนี่ยเนี่ยน่ะไปนู่นไปดู <laughs> เมื่อกี้แฮปปี้มาโดนกล้อง
ไอ้ทองไปไหน
ไม่รู้
เป็นอะไรทำไมชอบดึง หมดแล้วนะหางอะเป็นป้องเลย
อืม ถ้าใครอ่ารู้ว่าพันธุ์เปเซียนี่แมวพันธุ์เปเซียนี่มันดึงขนเพราะอะไรคอมเมนต์มาบอกมั่งนะครับ พอดีมันอ่าแมวตัวนี้มันดึงขนตัวเองครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
อืมอืมอีกแก หมดแล้วน่ะ
อ่าเดี๋ยว พอเวลา แฟนผมทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่าถ่ายรูปไปให้ดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องอ่ารักเฮฮามาเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครอยากได้สูตรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับขอบคุณอ่าต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดีจะออกไปธุระนะครับ แล้วก็ใส่นะครับปั๊บ เนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพอเวลา อ่า ผมกลับมาจากธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายแล้วเสร็จให้ท่านผู้ชมดูเนาะ งั้นขณะนี้ผมก็จะขออ่าปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดีผมจะไปธุระนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและ รับชมมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ